ความทรงจำช่างภาพ หก ตุลาคม ทศพล ชัยสำริดผล ผู้สื่อข่าว บี บี ซี ไทย ภาพอาคารเรียนสมัยใหม่ สนามฟุตบอลที่นักศึกษาวิ่งออกกำลังกาย หรือหอประชุมใหญ่สำหรับทำกิจกรรม คงดูเหมือนภาพปกติธรรมดา แต่ในสายตาของอดีตช่างภาพ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์วัย เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว ภาพการใช้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายของนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิทยาเขตท่าพระจันทร์ กลับซ้อนทับด้วยภาพขาวดำที่เขาเคยบันทึก เมื่อวันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในเหตุการณ์ล้อมปราบนักศึกษาและประชาชน ที่เมื่อล้างแผ่นฟิล์มออกมาแล้ว เต็มไปด้วยปีศาจในคราบคนไทยที่ฆ่ากันเอง ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานอนเต็มลานหน้าตึกคณะบัญชี ผู้คนที่ถูกทำร้ายหน้าหอประชุมใหญ่ และกลางสนามหลวงที่เรียงไปด้วยคนตาย ฆ่าต่อหน้าเรา การเห็นคนฆ่ากันตายต่อหน้าเรา ห้าถึงหก คน มันเศร้าใจมาก ผมถ่ายรูปไปก็ร้องไห้ไป ปรีชาการสมภพ บอกกับ บี บี ซี ไทย ในการให้สัมภาษณ์ที่มอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ซึ่งเขาไม่ได้เข้ามานานหลายสิบปีแล้ว แต่ยังชี้จุดและบรรยายภาพเหตุการณ์ในวันที่ หก ตุลาคม ของเมื่อ สี่สิบหก ปีก่อนได้อย่างแม่นยำ ปรีชามองไปที่หอประชุมใหญ่ แต่สิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือ ภาพตำรวจบุกพังประตูหอประชุมเข้าไป ดึงเอาตัวนักศึกษาที่อยู่ด้านในออกมาให้ผู้คนรุมทุบตี แล้วลากหายออกไปยังท้องสนามหลวง เมื่อเขาตามออกไปดูก็เห็นภาพศพนักศึกษากองรวมกัน ห้อมล้อมด้วยฝูงชนที่ปลุกเร้าด้วยคำว่า ไอ้พวกคอมมิวนิสต์ไม่รักสถาบัน ณ ห้วงเวลานั้น กล้องนิคอนรุ่น เอฟ เอ็ม ในมือของปรีชาอยู่ในระนาบเดียวกับร่างไร้วิญญาณบนท้องสนามหลวง ชายคนหนึ่ง ใช้ไม้แหลมปักตรงไปที่อกของศพหนึ่ง แล้วใช้วัตถุทรงกระบอกทุบลงไป ในจังหวะเดียวกับที่ปรีชากดชัตเตอร์ถ่ายภาพไว้ได้ กลายเป็นภาพตอกอก ที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์บรรยายภาพว่าเป็นการทารุณศพเหมือนในภาพยนตร์แดร็กคูล่า ภาพนี้ได้รับรางวัลพูลิเซอร์จากสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็เป็นภาพที่สำนักข่าว เอ พี คัดสรรให้เป็นหนึ่งในภาพข่าวยอดเยี่ยมที่สุดแห่งศตวรรษ และมาสู่ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า หรือ สี่สิบหก ปีหลังเหตุการณ์ หก ตุลาคม ภาพฟิล์มอายุเกือบห้าศตวรรษนี้ได้ถูกขยายใหญ่ขึ้น นำขึ้นจัดแสดงร่วมกับภาพถ่ายที่เพิ่งค้นพบใหม่ และไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน ในนิทรรศการแสดงชื่อ หก ตุลาเผชิญหน้าปีศาจ ที่จัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ คินใจคอนเทมโพรารี โดยเปิดให้เข้าชมได้ระหว่างเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และหยุดทุกวันจันทร์ สนามหลวง ทุ่งสังหาร ในมุมช่างภาพเดลินิวส์ ฉากการสังหารหมู่ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ปรีชาได้เป็นประจักษ์พยาน เริ่มจากการชุมนุมประท้วง การกลับเข้าประเทศของจอมพลถนอมกิติขจร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกขับไล่ออกนอกประเทศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก แต่การปลุกเร้าด้วยวาทกรรมที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษียรเตชะพีระ คณะรัฐศาสตร์ ม.ธรรมศาสตร์ เคยระบุว่าเป็นการมองผู้ชุมนุมเป็นศัตรูต่างชาติ ยวน เจ๊ก และฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป ได้นำไปสู่เหตุนองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย กับผู้เสียชีวิต สี่สิบห้า คน เหตุการณ์ที่ปรีชา ช่างภาพหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีในเวลานั้น ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็น หลังได้ยินวิทยุตำรวจแจ้ง ในเย็นวันที่ ห้า ตุลาคมว่า มีการชุมนุมของกลุ่มกระทิงแดงที่สนามหลวง เพื่อบุกเข้าไปในธรรมศาสตร์ จึงเดินทางไปสังเกตการณ์ พร้อมกล้องนิคอน เอฟ เอ็ม แฟลช และฟิล์มเต็มกระเป๋า ซึ่งพกติดรถไว้ตลอดอยู่แล้ว ปรีชาย้อนความทรงจำว่า เหตุการณ์เริ่มรุนแรงหนักตอนช่วงใกล้สว่างของวันที่ หก ตุลาคม โดยเห็นตำรวจบุกเข้ามาด้านตึกพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ท่ามกลางเสียงปืนยิงปะทะกันตลอดเวลา ส่วนฝูงชนได้ยึดรถเมล์ขับพุ่งชนประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยด้านหอประชุมก่อนทะลักบุกเข้ามา และตรงไปที่หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ ผมเห็นนักศึกษาตายสองคนหน้าหอประชุม เขาเริ่มเสียงขาดช่วงแล้วบุกเข้าไปในหอประชุม ดึงตัวนักศึกษาบางคนออกมา กลุ่มคนตีแย่งตัวกัน ตีด้วยขวด ด้วยเก้าอี้ ล้มลงไปก็จับขาลาก แล้วเอาเก้าอี้ไล่ตีไป แล้วหายไปในสนามหลวง เป็นอย่างน้อย สามถึงสี่ คน ปรีชาเล่าเป็นฉากๆ พลางหยิบภาพที่บันทึกไว้ในเวลานั้น เพื่ออธิบายประกอบ ปรีชาเล่าต่อว่า หลังถ่ายภาพชุดนี้ เขาเดินตามกลุ่มคนที่ลากนักศึกษาไปอย่างทารุณ ไปถึงท้องสนามหลวงจึงพบว่า เหยื่อทั้งผู้บาดเจ็บและศพไร้วิญญาณ ถูกนำไปกองเรียงกัน หกถึงเจ็ด คน และเป็นจุดที่เขาถ่ายภาพตอกอก ที่ได้รับรางวัลทั้งในไทยและต่างประเทศไว้ได้ สหบาทาและก้อนไม้ก้อนหินในมุมช่างภาพสยามรัฐ รถเมล์เนี่ยไม่มีคนขับเขาเอาก้อนหินทับคันเร่งตั้งลำให้ตรงประตูธรรมศาสตร์และก็ชนประตูเข้าไป สมบูรณ์เกตพึ่งอดีตช่างภาพมือฉมังของหนังสือพิมพ์สยามรัฐ เล่าถึงเหตุการณ์บุกธรรมศาสตร์จากอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างจากปรีชา ในวันที่ห้าที่หกตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมบูรณ์ใช้วิธีประกบอยู่ใกล้ตำรวจเพื่อความปลอดภัยระหว่างบันทึกภาพ ทำให้เห็นฉากที่ตำรวจยิงปืนเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่กลับไม่เห็นนักศึกษาเป็นฝ่ายยิงใส่ตำรวจ จนเมื่อฝูงชนพังประตูบุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยก็ถึงจุดที่ตำรวจห้ามไม่อยู่ พวกข้างนอกก็คนละไม้คนละมือสหบาทาก้อนไม้ก้อนหินคอยรุมตีนใครหลุดออกมานอกรั้วก็โดนหมด คนไม่หลุดก็นอนอยู่สนามฟุตบอล แต่ภาพที่จำไม่รู้ลืมที่สุดนั่นก็คือการนำศพไปแขวนคอบนต้นไม้ แล้วใช้เชือกลากไปนอนเรียงบนสนามหญ้าก่อนรุมทุบตีตอกลิ่มไม้ใส่ศพมีแต่คนทั้งนั้นถอดเสื้อถอดอะไร ผู้หญิงก็ต้องถอดหมดนะเหลือแต่ยกทรง และก็คว่ำอยู่อย่างนี้ สมบูรณ์เล่าประกอบภาพที่เขาเปิดให้ บี บี ซี ไทยดูแม้จะเห็นคนตายหลายคน ภาพความรุนแรงที่น่าตื่นตระหนก แต่เขายังมองว่าการเป็นสักขีพยานต่อเหตุการณ์ตรงหน้าคือหน้าที่สื่อ และแม้จะเป็นเหตุสังหารหมู่ช่างภาพอย่างเขาก็ต้องแข่งกับช่างภาพคนอื่นด้วย ต้องมีอะไรที่มีทีเด็ดมาด้วยไม่ใช่ถ่ายติดๆก็พอแล้ว และเราต้องรีบเร่งมีคนมารับฟิล์มไป คนอื่นมีหน้าที่ล้างมีหน้าที่พิมพ์ผมมีหน้าที่อยู่ในสนามต้องทำงานกันเป็นทีม ปีศาจ แม้ปรีชาและสมบูรณ์จะถ่ายภาพได้เป็นม้วนฟิล์มหลายม้วน แต่ก็ได้ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ของวันที่หกตุลาคมเพียงไม่นาน เพราะในเย็นวันนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาเกิดการรัฐประหาร โดยคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ อ้างการรักษาความสงบอันสืบเนื่องจากการสังหารหมู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมประกาศปิดสื่อสิ่งพิมพ์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม ถ้าเราไปดูในแฟ้มหนังสือพิมพ์จะเห็นมีฉบับวันที่ หก ตุลาคม ส่วน เจ็ด ตุลาคมมีฉบับเช้านิดหนึ่ง แล้วก็เว้นไป เก้า ตุลาคม หลังจากนั้นก็มีคำสั่งให้ระมัดระวังการเผยแพร่ภาพที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น สุภาพร อัสดมงคล ผู้ประสานงานนิทรรศการ หก ตุลาคม เผชิญหน้าปีศาจ อธิบายกับ บี บี ซี ไทย จึงเป็นเหตุผลที่ภาพถ่ายเหตุการณ์ หก ตุลาคม จำนวนมากไม่เคยได้รับการเผยแพร่ต่อสาธารณชน ทางพิพิธภัณฑ์ หก ตุลาจึงเกิดแนวความคิดนำภาพประวัติศาสตร์ในม้วนฟิล์มอายุเกือบ ห้า ทศวรรษจำนวน สิบสี่ ม้วน ที่ช่างภาพข่าวในเหตุการณ์ยังเก็บรักษาไว้ มาขยายและใช้เทคโนโลยีเพิ่มความคมชัด จัดเป็นนิทรรศการตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุภาพรระบุว่า เมื่อได้เห็นรายละเอียดที่คมชัดของภาพที่แม้จะถ่ายมายาวนาน กลับทำให้เธอเห็นสีหน้า แววตา อารมณ์ของผู้ล่าและเหยื่อ ที่เมื่อประกอบรวมเป็นเหตุการณ์แล้ว ได้ปรากฏออกมาเป็นสิ่งที่เธอเรียกว่า ปีศาจ ปีศาจในคราบของคนที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบ แม้แต่เด็ก ปีศาจจากรอยยิ้มเมื่อเห็นการฆ่า เราจึงอยากให้นิทรรศการนี้ทำให้คนหันกลับมาศึกษา เรื่องความรุนแรงในเหตุการณ์ทางการเมือง ไม่ให้มันเกิดซ้ำรอย และไม่ให้เรื่องของการกระทำที่เรียกว่า อาชญากรรมของรัฐ หรืออาชญากรยังลอยนวลพ้นผิดเกิดขึ้นซ้ำอีก แบบฝึกหัด สี่สิบหก ปีที่ไทยยังก้าวไม่พ้น แม้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นจะทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบห้า คน แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีการนำตัวผู้กระทำผิดมารับโทษ ภาพถ่ายที่ไม่เคยเผยแพร่ของปรีชา สมบูรณ์ และช่างภาพข่าวคนอื่นๆ ถือเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ชั้นดี แต่สำหรับสมบูรณ์นั้น หน้าที่ของเขาในพิธี หก ตุลาเสร็จสิ้นไปแล้ว หลังนิสิตนักศึกษาถูกจับ แต่หน้าที่ของภาพถ่ายกว่า สิบ ม้วน ที่เขายังเก็บรักษาไว้ และได้มอบให้โครงการพิพิธภัณฑ์ หก ตุลา คือการชำระประวัติศาสตร์ในสังคมยุคใหม่ หลังผ่านเหตุการณ์มา สี่สิบหก ปี กลับมาที่อดีตช่างภาพเดลินิวส์ บี บี ซี ไทย พาเขาเดินชมประติมานุสรณ์ หก ตุลา ข้างหอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ ที่เขาได้เป็นสักขีพยานการฆ่าการหลายศพ โดยแสดงความเห็นว่าประติมากรรมเหล่านี้ที่เขาได้เห็นเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะพฤติการการทำร้ายนักศึกษา เหมือนกับภาพที่เขาบันทึกไว้ได้อย่างน่าเศร้า มันติดตาติดใจผมอยู่หลายปีมาก ตายแบบทารุณมากเลย ทุบตีแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เขาไม่มีโอกาสได้พูด ได้อธิบายเลย สิ่งที่ปรีชาหวาดกลัวที่สุด คือประวัติศาสตร์ที่อาจซ้ำรอย แม้วาทกรรมการปลูกเร้าความเกลียดชัง อย่างการปลูกผีคอมมิวนิสต์ จะใช้ไม่ได้ผลอีกแล้วก็ตาม แต่การต่อสู้ของคนรุ่นใหม่เพื่อประชาธิปไตย และล้มล้างสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า ระบอบเผด็จการให้หมดไปยังคงเกิดขึ้น เมื่อถามว่าบันทึกภาพของวันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สำหรับเขามีความหมายอะไร ปรีชาตอบว่ามันเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่ง ว่ามนุษย์ด้วยกันฆ่ากันตาย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นภาพเตือนความจำว่า ครั้งหนึ่งเราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แล้วต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ทำกันขนาดนี้เลยหรือ และสังคมไทยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยหรือ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดกาล